พองพันธ์นะครับ
คุณผ่องพันธ์ค่ะสวัสดีคุณผ่องพันธ์ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะโดนหลอกโอนเงินนะคะคุณผ่องพันธ์บอกมา
ใครหลอกอ่ะใครหลอกหลอกมาแนวไหนอีกอ่ะ
แล้วออกมาทางติดต่อทางมือถือของลูกสาวค่ะ
โทรมาว่า
คือตัวเราเองอ่ะมีบัญชีเคพาสอยู่ที่มือถือลูกสาว แล้วก็ มีเงินอยู่ในนั้นลูกเขาก็รู้ว่าโอนยังไงได้
อืม
แล้วเขาก็ไปเล่นไลน์เอาเองเข้าเว็บไซต์ชื่อไซต์
อืม
.google.com
ครับ
ค่ะแล้วเขาก็เข้าไปบอกว่าเป็นวิธีหารายได้เร็วที่สุด
อืม
ครับ
ก็เลยเด็กก็เลยกดแล้วก็บอกว่าไปเพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วก็กดไลน์เข้าไปติดต่อกันค่ะ
เด็กอายุเท่าไหร่ลูกสาวอ่ะ
12ค่ะ
12 ปี
อ๋อ12 ปี
12 ปีแล้วก็มีแอป
แอปโอนเงิน
บัญชีเงินของแม่อยู่ในแอปเขาใช่ไหม
เน็ตแบงก์
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วก็อยากหาเงินโดยเร็วที่สุดทำไงโอเคก็สมัครเพิ่มเพื่อนแล้วก็ยังไงต่อไปยังไงต่อ
พูดดังๆ
แล้วเขาก็ให้เข้าเว็บค่ะแล้วก็
อ้าวหนูชื่ออะไรเนี่ยลูกหนู
ให้เรา ไป
ค่ะ
ชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรลูก
สยบค่ะ
ชื่อหยกพรรักค่ะ
ที่หยก
ลูกหยกนะหยกนะหนูนะอ้าวหนูเข้าไปยังไงเนี่ยหนูเล่าให้ฟังนะให้เล่าให้ลุงฟังได้ลูก
อืม
เขาก็ให้ add ไลน์แล้วเขาก็ให้เลือกเป็นแผนการทำลงทุนก็หนูก็เลือกอันแรกก็49 บาท แล้วหนูก็ได้เงินกันมา14
อืม
บาทประมาณ20 บาทอะค่ะ
อืม
ก็โอนเข้า K Pass เราแล้วก็ เราก็โอนเข้า K Pass ของเรานะคะแล้ว
ครับครับ
เขาก็เหมือนให้เราร่วมลงทุนไปเรื่อยๆนะคะ
อื
อืม
ม
เริ่มต้นจาก49 บาทได้มาเท่าไหร่14หรือ20
ประมาณ20 บาท
ได้20 บาทโอ้ได้ดีได้จริงๆใช่ไหมหยกรู้สึกได้เงินแล้วใช่ไหมลงทุนแค่49ได้20โอ้โหมันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเนี่ยนะ
ใช่ก็ได้เพิ่มมา
โอ้ 50-60% น่ะ
จะ
อืม
ทีนี้เขาก็ชวน
ครึ่งแล้ว
คือทั้งหมดในคุยทางไลน์หมดเลยใช่ไหมหยกลูก
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอ49แล้วเขาก็ให้ลงทุนเพิ่มทีนี้ครั้งที่สองลงเท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สอง ลง เท่าไหร่
หนูโอนไปเท่าไหร่ลูกหนูโอนไปเท่าไหร่ครั้งที่สอง
อืม
200 บาทค่ะ200 บาทแล้วก็มา500
จำได้ไหม 200 เดี๋ยว200ได้คืนมาเท่าไหร่ครับ
200ก็อยู่คือเงินเนี่ยยังอยู่ในเว็บลงทุนอยู่ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นโอนเข้าแล้วคราวนี้กลายเป็นอยู่ในเว็บลงทุน
อ๋อ จ่ายแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลงไปเพิ่มสุดท้ายลงไปเท่าไหร่ครับ
สุดท้ายรวมไปทั้งหมด เกือบ300,000นะคะ
โอ้โฮ
ลงไป 300,000และได้คืนมันบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีอีกเลยเพราะว่าเขาบอกว่าคุณต้องรีบ ลงทันทีนะไม่อย่างนั้นจะไม่ได้ จะขอเป
อืมิ
ดโทรศัพท์ตอนที่เราอัดคุยกับเขาได้ไหมคะเขาจะพูดวิธีค่ะ
ครับ ครับ
อืมคุณแม่อัดไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่สามารถโทรได้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอามันไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องซ้ำซ้ำซ้ำ
อืม อืมมันเป็นเรื่องที่
ก็บอกว่าต้องฝากลงทุนนะถ้าช้าภายใน2
ซ้ำที่เคยเจอมา
ชั่วโมงแล้วอ่ะจะไม่ได้
บอกว่าให้ลงทุนอีก
แล้วก็เรียกให้ใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก
เอาเป็นว่า
อืม
ไอ้รายนี้แสบกว่ารายก่อนรายก่อนเนี่ยมันให้ลงไปนิดหนึ่งได้คืนมาเท่านี้ลงเท่านี้ได้คืนเท่านี้แล้วเท่านี้ได้คืนเท่านี้สุดท้ายก็ชวนเพิ่มเงินไปเรื่อยเพิ่มเงินไปเรื่อยสุดท้ายกลายเป็น600,000 700,000 ทีนี้ไม่คืนแล้ว
แล้ว
ค่ะ
ไม่คืนแล้วของคุณนี่ลงไป 300,000
แล้วเด็กก็บอกว่าต้องเอามาอีกนะตอนนี้เด็กเขาไม่มีเงินในบัญชีเหลือแล้วเขาไปยืมผู้ใหญ่ ในบ้านตอนนี้ผู้ใหญ่ในบ้านถึงรู้ว่าอ้าวเฮ้ยหนูน่าจะโดนหลอกแล้วนะลูก
อืม
อ่า
อันนี้ก็เลยกลายเป็นรู้เรื่องผู้ใหญ่ถึงค่อยมารู้เรื่องกันทีหลัง
ว่าถูกหลอกแล้วใช่ไหม เอาละ
ค่ะ
ไปแจ้งความหรือยังครับ
ทำเรื่องแจ้งความแล้วค่ะแล้วก็ไปทำอายัดกับธนาคารของปลายทางแล้วค่ะ
อายัดแล้วนะครับแจ้งความแล้วทีนี้
ไปอยู่ตรงอรัญญประเทศ
อ๋อ
อรัญญประเทศโอ้โหมันหลอกอยู่แถวแถวข้างบ้านคุณนั่นแหละ
ก็ใช้ชื่อ เตเล่
อยู่ฝั่งโน้นอ่ะข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นอ่ะอยู่ทำอยู่ข้างโน้นอ่ะ
อืม
ค่ะ
คุณ ทีนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมจะถามหรือจะเล่าให้ฟังอย่างเดียวเรื่องนี้นะก็รับทราบนะปัญหานี้นะแจ้งความเรียบร้อยอายัดบัญชีส่วนจะได้
อืม
แต่โอกาสที่จะได้คืนเลยใช่ไหมคะ
อะไรไม่ได้ก็หยุด โอกาสน้อยมากนี่ตำรวจเพิ่งไปทลายมาเมื่อ2 วันนี้วันที่10 11ที่ผ่านมาจับลากคอมาจากฝั่งโน้นได้21คนเป็นคนไทยที่ไปหลอกคนไทยอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ
แล้วก็หนีข้ามไปข้างบ้านคุณนั่นแหละอรัญญประเทศน่ะ
อ๋อ
อืม
ข้ามแดนไปทำงานอยู่ฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็แชทหลอกชวนลงทุนแชทหลอกชวนลงทุนลงเท่านี้ได้เท่านี้ลงเท่านี้ได้เท่านี้แล้วมันลงเพิ่มลงเพิ่มตอนแรกเนี่ยมันจะให้เงินก่อนนะครับอย่างที่น้องหยกเขาก็ไม่รู้อ่ะอย่าว่าแต่น้องหยกเลย
ค่ะ
มีคนผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็ได้จริงได้จริง
ค่ะ
พอได้จริงเสร็จปั๊บมันชวนลงเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอลงไปปั๊บเนี่ยนี่มันจะไม่โอนแล้วพอไม่โอนขอคืนพอขอคืนก็เรียบร้อยครับมันก็ปิดระบบเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับมารู้อีกทีก็นี่เป็นมิจฉาชีพ
แต่นี่เขายังไม่ปิดนะ แต่ที่นี่เขาก็ยังไม่ได้ปิดนะคะเราก็โทรไปติดต่อได้เขายังพยายามบอกว่าให้น้องหยกลงเข้าไปอีกสิจะได้ถอน
เขายังทักมาอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
ภายใน
นั่นแหละมันยังไม่ปิดแต่มันยังหลอกได้ก็หลอกเอาต่อนั่นแหละอย่าไปเติมอีกเด็ดขาดนะมิจฉาชีพหลอกลวงอ้าว
อืม
ถ้าเรามีเบอร์โทรของทางนู้นเราจะติดตามงานต่อได้ไหมคะ
คุณผ่องพาน คุณไม่ต้องตามเลยให้ตำรวจนะเอาข้อมูลไปให้ตำรวจทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะอยู่ในขั้นตอน
ค่ะค่ะ
คุณ
คุณฟังคุณผ่องพันธ์ฟังอาจารย์นะครับเชิญครับ
ครับคุณผ่องพันธ์ครับผมถามเพิ่มเติมนิดเดียวคุณผ่องพันธ์
ค่ะ
ไปแจ้งความเนี่ย ประจำวันคุณอ่านแล้วนะไม่ใช่ประจำวันเป็นหลักฐานนะครับต้องเป็นประจำวันดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะฮะ
ต้องดำเนินคดีจนถึงที่สุดเขาก็เขียนเหมือนกัน
ขอ ที่หัวประจำวันบรรทัดที่สอง ต้องระวังนะเพราะฉ้อโกงเนี่ยมันอายุความ3
ค่ะ
เดือนตั้งแต่วันรู้อันนี้เรารู้เมื่อไหร่เนี่ยลูกถูกหลอกเนี่ยรู้เมื่อไหร่ครับ
อืม
รู้วันพฤหัสค่ะ
โอเคแล้วก็ไปแจ้งความวันไหนครับ
ที่ผ่านมา
ก็ไปแจ้งความวันพฤหัสเด็กเขาเริ่มเล่นวันพุธ
โอเคครับ
แล้วก็วัน
อืม
โอ้โหวันพุธนี่ 300,000
ที่สองก็มาเป็นวัน
โอ้วันพุธ
เลยนะ
พฤหัส
โอ้ไปแล้ว
พฤหัสหมดไป
พอตัวแล้ว
ได้ครับ
300,000
300,000
คุณ
ค่อยเริ่มแจ้ง
อืม
ผ่องพันธ์ครับคุณผ่องพันธ์อ่านที่หัวประจำวันให้ดีนะว่าเป็นประจำวันดำเนินประจำวันดำเนินประจำวันหลัก
เลย
ประจำวันคดีนะครับถ้ามีคำว่าหลักฐานอยู่ที่เอกสารบนหัวกระดาษเนี่ยให้ไปแจ้งใหม่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าในส่วนนี้พี่ถนอมมันจะเป็นถ้าเป็นกลุ่มของที่พี่ถนอมพูดเนี่ย
ได้ค่ะ
มันจะมีความผิดอ้างยี่ซ่องโจรด้วยนะ
ครับ
เพราะกลุ่มคณะบุคคลที่รวมตัวกันในต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการทำเป็นอ้างยี่ขึ้นมาก็คือเป็นกลุ่มกับบุคคลทำผิดกฎหมายตามกฎหมายแล้วก็ซ่องโจรก็คือสมคบกันตั้งแต่5คนขึ้นไปมันจะมีกระบวนการเหมือนที่คุยนะครับแล้วก็มีพรบ
อืม ครับ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์พระราชบัญญัติกู้ยืมเงินที่แชร์ลูกโซ่นะครับแล้วก็มีฉ้อโกง นะครับแล้วก็เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรด้วยที่สำคัญที่เราได้มา21คนนะครับเป็นประเด็นหรือครั้งก่อนที่พี่ถนอมช่วยมาด้วยส่วนหนึ่งก็เหมือนกัน
ครับ
เขาไม่ให้ข้อมูลคนนอกเลยพี่ถนอมนี่คือตำรวจบ่นมากเลยคือเขาไม่ให้ข้อมูลคนจีนเลยที่อยู่ที่นู่นเราจะขอความร่วมมือไปสอบสวนคนจีนไปเอาบัญชีจากประเทศจีนมาก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ให้ข้อมูลอันนี้ก็เป็นผมต้องพูดตรงๆเพราะว่าเราทำคดีเนี่ยมันต้องได้คนที่เป็นเถ้าแก่ด้วยแต่นี่เราได้เฉพาะคนที่ทำผิดมาปรากฏว่าทางเพื่อนบ้านเราให้ความร่วมมือหมดแต่เขาไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ไปลงทุนของเขา
ครับ อืม ครับ
เพราะเขาก็รักษาความสัมพันธ์ฝั่งนู้นเหมือนกันตรงนี้เองที่ทำให้พี่เขาถามพี่ถนอมว่าจะได้เงินได้ไหมเนี่ยอันนี้ยิ่งเป็นเรื่องยากเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะเลยครับพวกนี้นะครับอย่าไปเชื่อน้องๆเด็กๆที่เห็นว่ามีรายได้อย่างเงี้ยโดนไปหลายคน
อืม
วันนี้ผมช่วยคนหนึ่งอยู่ที่
ครับ
เชียงใหม่ลำพูนเนี่ยครับต้องมาอยู่กรุงเทพแล้วต้องย้ายภูมิลำเนามาเพราะไปลงอย่างเงี้ยครับแล้วมีคนมาทวงที่บ้านจริงๆอันตรายมากครับอย่าไป
ค่ะ อืม
ครับ
เกี่ยวข้องนะอย่าไปเกี่ยวข้องครับผม
อ่า โอเคนะคุณผ่องพันธ์ดูนะเพราะว่า
ค่ะ
หัวกระดาษเวลาเราไปแจ้งตำรวจมันจะเขียนว่าบันทึกประจำวันชัดเจนถ้าเป็นบันทึก
อืม
ครับ
ประจำวันนี้ไม่ใช่การแจ้งความดำเนินคดีอย่างที่อาจารย์ว่าเพราะงั้นก็ต้อง
ประจำวันหลักฐานพี่ถนอมต้องเป็นประจำวันเกี่ยวกับคดี
ใช่เป็นแค่เป็นหลักฐานเฉยๆเกิดอะไรขึ้นวันนี้
นะครับ
ดำเนินคดีถึงที่สุด
ก็มีคนมาแจ้งว่าเกิดอะไรนี้ขึ้นบันทึกประจำวันไว้เฉยๆไม่ได้เป็นการดำเนินคดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องว่าแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็สอบสวน
อืมใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เลยในนั้นระบุเลยว่าเรากล่าวหาใครใครยังไงยังไงเนี่ยดูตรงนี้นะ
ครับ
อืม
ครับ
ได้
ครับสวัสดีครับ
โอเคได้ทำเรื่องทีหนึ่งขอบคุณมากๆ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ